อีซี่มันนี่ บริการจำหน่ายสินค้ามือสองของแท้คุณภาพดี บริการจำหน่ายทองคำไม่มีค่ากำเหน็จ เครื่องประดับเพชรพลอย แบรนด์เนม นาฬิกา สินค้าไอที และอื่นๆอีกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสินค้าทุกประเภท รับจำนำสินค้าที่ซื้อไปแล้วกลับคืน ได้เงินสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พบกับสินค้ามือสองของแท้ที่โรงรับจำนำ Easy Money ทุกสาขา Easy Money Outlet และ Easy Money Shop